อะไรคาคานะ
บ้านคา
บ้านคา
ลงทะเบียนก่อนนะครับที่จุดบริเวณด้านหน้าโอ้ ท่านผู้ชมบรรยากาศดีมาก
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Way to Go ไม่คุ้นเสียงนี้ละสิ เดี๋ยวก็ได้รู้ว่าจะเป็นยังไง เพราะวันนี้เราจะพาไปราชบุรี
ว่าแต่เธอเป็นใครอ่ะ
อ้าว แล้วเธอเป็นใครอะ
เอ้า ฉันก็ต้น เวทูโกไง
ส่วนฉันเหรอ No name no name
โอเค ไปกันครับ
<laughs> ตอนนี้นะคะ เราอยู่บนเส้นทางที่จะไป
เป็น
ภูผาป่าสน
เสียงเป็นอะไร
เสียงสอง เสียงสาม เสียงสี่ กับโชเฟอร์คนดีคนเดิม
อืม
ในลุกออกแดดดูจากแดดแล้ว ตายแน่
ใช่ต้นสนนะ
ใช่มั้ง
อีก สองจุดสามกิโลถึงละ
ว้าว นี่นะคะ
เราอยู่จังหวัดอะไรเนี่ย
ราชบุรี
อ๋อเหรอ อำเภออะไร
อะไรคาคานะ
บ้านคา
บ้านคา
ถึงแล้ว ขวามือ
นี่คือทางเข้าภูผาป่าสน
ผมติดต่อนะฮะ โอเค พี่ต้องไปติดต่อกันใช่ไหม
เราต้องไปติดต่อก่อน
ได้เลย อืม โอเค ตอนนี้เรามาถึงภูผาป่าสนแล้วนะครับ แล้วก็พอมาถึงแล้วด้านหน้านะครับ ก็มาลงทะเบียนก่อนนะครับ ที่จุดบริเวณด้านหน้า ก็เดินมาที่ร้านอาหารเนี่ยฮะแล้วก็ไปติดต่อ อันนี้น้องเรามาด้วยนะครับ อีกหลังหนึ่งแต่ว่าน้องเราอะมาถึงแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปแจ้งเขาก่อนแล้วได้ลงด้านล่างนะครับ
สวัสดีค่ะ
จองกางเต็นท์ไว้แล้วครับ
ได้ค่ะ
มีน้องมาถึงแล้วกางอยู่ที่ตรงโซนป่าสนละ
เพื่อนเพื่อนคุณลูกค้ามาแล้วงั้นก็ตามไปได้เลยไหมคะ
ครับ
ตรงทราบโซนไหมครับว่าเพื่อนอยู่ไหน
โซนป่าสนเลย
อยู่ป่าสน
ใช่ครับ
ลองโทรดูดีกว่าว่าตรงสนเราจะมีซ้ายกับขวา
ได้ครับ อันนี้คือถ้าเอารถลง
ได้ เอ่อถ้าเพื่อนอยู่โซนซ้ายแนะนำเอารถไปทางด้านซ้าย
ครับ
แต่ถ้าเพื่อนการด้านอยู่ด้านขวาลงไปด้านล่างนี่ได้
อ๋อ โอเค ได้ครับครับ
ได้ครับ
โอเค เรียบร้อยครับ เดี๋ยวโทรหาน้องเบนซ์เนาะ น้องเบนซ์มากับเรา ว่าน้องกางอยู่ตรงไหนนะครับ แล้วก็จะได้เอารถลงไปข้างล่างนะครับ แดดร้อนมากวันนี้ แท้แด้โอเค ตอนนี้เราก็ต้องขับรถลงไปข้างล่าง เพื่อเอาเต็นท์ไป drop โหบรรยากาศดีมาก เราต้องแบบ over acting ไหมโอ้ ท่านผู้ชมบรรยากาศดีมาก ดูดิ โอ้ วิดีอ่ะ <laughs> ดีอ่ะ
เสียงเป็นไร
นี่นะ อ๋อ มันเป็นวิวแบบนี้ มันก็เลยสวยงาม
สวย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 
อาฝากถือหน่อยจ้ะ
นี่แต่งตัว มาสเต็มปะเนี่ย
<laughs> เข้าได้เหรอรูนั้นอ่ะ ชัวร์นะ <laughs> โอ้โห ชัวร์นะ ชัวร์นะ ดูมันเปิดยากอ่ะ Fortuner ดีกว่า โอเค จอดรถเรียบร้อยครับ แบบนี้เลย รีวิวแรกๆเลยนะ เราเข้ามานี่ครั้งแรกเหมือนกันนะ ไม่เคยมาเลยนี่ครั้งแรกเลย อยากมาหลายรอบละ ทางลงนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆมาครั้งแรกเนี่ยก็ติดต่อด้านหน้าก่อนนะครับ บริเวณใกล้ๆจุด บริการร้านอาหารนะและคาเฟ่นะครับ นี่คาเฟ่ตรงนี้นะครับ ขับรถลงมานะครับ วิวที่เจอก็จะให้เห็นเลยอลังการมากต้นสน ตอนแรกอะเรากะจะจองตรงบริเวณนั้นนะครับ แต่ว่าคิดไปคิดมาผมว่าคิดถูกละที่เราอยู่บริเวณลานต้นสนนะ เพราะว่ามันโล่งกว่านะครับ อืม ดีใช้ได้ นะครับ อันนี้น้องเรากางอยู่ตรงนั้นแล้ว วิวก็นี่ประมาณนี้ ดีมาก วิวดีมากเพื่อนๆครับ แล้วก็วันนี้เรามาวันอาทิตย์ไม่ได้มาวันเสาร์นะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะมีคนที่เขากลับจากวันเสาร์เนี่ย ออกจากลานค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ก็จะเหลือคนที่อยู่วันอาทิตย์ก็ค่อนข้างที่จะสบายโปร่งๆนะครับ เดี๋ยวกลางบริเวณตรงนั้นนะครับ แล้วก็ห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเอาของลงเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพาเดินรีวิวในส่วนของห้องน้ำอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูในส่วนของคาเฟ่ด้วยว่ามีอะไร นะครับ อ้อลืมบอกไป หลังจากหายไปนานวันนี้เรามีเต็นท์ใหม่มาครับ เป็น Naturehike นะครับ เอ็กซ์ สิบ สี่จุดแปด นะครับ เดี๋ยวมาลองดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ กางครั้งแรกเลยนะครับ โอเค ไปกัน ไหว ฮึบ ฮึบ อยู่บล็อกนี้
อ่ะล็อกนี้เหรอ
ใช่
นี่ล็อกของเรา
คอนไปไหนวะ อ๋ออยู่นั่นอยู่นั่น ใช่ <laughs>
เอาล่ะ เต็นท์ใหม่
เต็นท์ใหม่นะฮะ Naturehike เอ็กซ์ เท็น สี่จุดแปด เพิ่งซื้อ
เหนื่อยแล้ว
แล้วก็เพิ่งเคยกางครั้งแรก เดี๋ยวรู้เรื่อง เดี๋ยวรู้เรื่องเลย สายรัดมีมันหนึ่งเส้น อันไหนด้านหน้าน่ะ เสา มีสมอโบก โอเค สีเขียว เนี่ยดูสิ โอเคอยู่นะ ถือว่าให้มาอันใหญ่แล้วก็ยาวดีใช้ได้เลย ลงเสร็จแล้วเราก็จะประกอบเสานะครับ เหงื่อมาวะ จริงๆมันไม่ร้อนนะ
อากาศไม่ร้อนนะ
อากาศไม่ร้อนนะ
คือแดดมันดูแรง
แต่เราไปนั่งโดนแดดไง นี่เดี๋ยวจะให้ สี่จุดแปด ข้อดีของตัว เอ็กซ์ เท็น ที่เลือกสีเขียวก็คือ เสาอลูมิเนียมจะเป็นลายไม้ ถ้าเกิดคุณไปเลือกสีที่มันเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไร สีครีม สีกากีอะ เสาตรงนี้จะเป็นแค่สีเงินธรรมดา อ่ะ พอเป็นลายไม้มันจะสวยกว่า กรอบเสาก่อน เราจะใช้ทั้งหมด สี่เสา ใช่ ตามนั้นนะจ๊ะ
ห้าบาทสิบบาท
เอาจริงตั้งแต่มานี่คือเห็นปุ๊บก็คือประทับใจแล้ว แล้วก็ดีแล้วที่ได้กางโซนนี้ด้วยเอาจริงๆ เราจะเก็บพวกนี้ก่อนเพราะว่าเราจะไม่ให้มันหายนะ เมื่อกี้เราขึ้นเสาฝั่งนั้นเสร็จแล้ว ใช่ เราก็จะทำวิธีเดียวกัน เราก็จะมาขึ้นฝั่งนี้ก่อน นะครับ ไม่ยากไม่ยาก แต่เราเปิด ให้มันเป็น ตอนนี้มันเป็นสุญญากาศนิดนึง มันจะขึ้นยาก จะต้องเปิดให้ อากาศมันเข้าเขานิดหนึ่งนะครับ ก็เสร็จละ สอดเข้าไปเสร็จปุ๊บ อ่า เพื่อนๆก็มาวันนี้นะ ก็ผูก แค่นี้นะ เราก็จะเสร็จแล้ว ก็ปลดอันนี้นิดนึง เราต้องปรับมุมอันนี้นิดนึงนะฮะ นี่ก็ขี้เล่น เล่นขี้
โอ้โหดูเหงื่อดิ
ขอตัดภาพไปตอนที่กางเสร็จแล้ว
เป็นไงคะ
กางง่ายไม่ยากหรอก เสียเวลากับการแกะเชือกมากกว่า
เหนื่อยไหม
โอ้ นอนสบายไหมอย่างเงี้ย
บาย
ไงก็สบายนะ
หมอคนตัวสูงมาก
จริงดิ ฮะ สบาย
นี่
พักก่อนได้ไหม ชุบ นี่แสงสวย ฮะ
อืม แสงสวยจริงๆด้วย
โอเค ไม่เสียเวลา ตอนนี้เราจัดเต็นท์เสร็จแล้วครับ นี่เต็นท์เรา มาง่ายๆ เอ็กซ์ เท็น สี่จุดแปด Nature Hike นะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูก่อนว่าสภาพหลังกางเต็นท์เราเป็นยังไงบ้าง นี่นะ ด้านในถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็วันนี้อย่างที่บอกนะครับ เรามากันวันอาทิตย์นะ เพราะฉะนั้น ทั้งลานเลยครับ นี่ครับเพื่อนๆ เรียกว่าค่อนข้างที่จะโล่งมากๆ นี่ แต่จุดไฮไลท์ก็เต็มนะ แต่ผมว่าตรงนี้เหมือนที่บอกครับ มันค่อนข้างที่จะล่มนะครับ feel ก็ได้ประมาณนี้ สวยมาก โอเค เดี๋ยวพาไป เดินรีวิวร้านนิดนึงนะครับ แล้วก็ไปดูในส่วนของห้องน้ำด้วย เดินไหม ไป ตอนมาถึงก็มีบอกไปละเรื่องทางเข้านะครับ เดี๋ยวสรุปอีกหนึ่งที ฮึบ โอเค ที่นี่นะครับ เหมือนที่บอกนะครับ เลี้ยวเข้ามาจากทางเข้าอยู่ตรงนู้นนะครับ เข้ามาปุ๊บซ้ายมือจะมีคาเฟ่นะครับ ช่วงบ่ายคนเยอะมากๆ ถ้าวันเสาร์ก็ยิ่งเยอะนะครับ แล้วก็มีร้านอาหารอยู่ด้านขวานะครับ ก็คือเข้ามาก็คือจบเลยที่เดียวแต่ ที่นี่ราคาอาหารค่อนข้างที่จะสูงนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครไม่อยากจะสู้ราคาสูงๆก็เตรียมอาหารมาทำเองได้นะครับ คาเฟ่ราคาก็ทั่วๆไปครับ จากทางเข้าเราเดินตรงเข้ามานะครับ ขวามือจะเป็นลาน A นะครับ ลาน A ลาน B ตรงนี้ลาน C ลาน C แล้วก็ตรงนี้จะเป็นดงป่าสนทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่างเก็บน้ำป่ะไม่แน่ใจ เดี๋ยวหาข้อมูลให้เพื่อนๆอีกทีนะครับ จะเป็นอ่างเก็บน้ำอยู่ตรงนั้นนะครับ มีพายเรือคายักนู่นนะครับ เดี๋ยวพาเดินไปดู วิวประมาณนี้เลย ตรงนี้น่าจะ บี สิบสาม สิบสี่ นะครับ บี สิบสอง นะครับ อยู่ประมาณตรงนี้นะครับ ก็จะมีป้ายบอก ถ้าไม่ติดอะไรอาจจะพายเรือคายักเล่นเนาะ ตอนนี้ก็เวลา จะห้าโมงแล้วนะครับ แสงก็จะประมาณนี้ เนาะ ป่าสนก็ร่มรื่นละ โอเค เดี๋ยวพาเดินดูห้องน้ำนิดนึง ต้นสนบังแดดไปหมดนะครับ ในลานก็จะร่มนิดนึง โอเค ห้องน้ำ เดี๋ยวดูจุดล้างจานก่อน บริเวณดงป่าสนนะครับ ใกล้ๆโซน C นะครับ อ่างล้างจานนะครับ เป็นซิงค์นะครับ สามซิงค์นะครับ น้ำแรงใช้ได้ แล้วก็ห้องน้ำหญิง ห้องน้ำชายนะครับ อ่ะ มีจุดล้างภาชนะอีกหนึ่งนะครับ เป็นสี่ ถือว่าค่อนข้างเยอะ ห้องน้ำนะครับ มาถึงถอดรองเท้าให้เรียบร้อย มีกระจกโคตรเยอะ กระจกโคตรเยอะ แล้วก็ น้ำแรงมาก แต่เหมือนไม่ค่อยสะอาด โอเค ห้องน้ำ เดี๋ยวไปดู มีสองโถ ด้านในมีสองโถนะครับ แล้วก็ ห้องน้ำจะเป็นแบบชักโครกนะครับ มีที่แขวนเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ เดี๋ยวดูน้ำแรงไหม อ่า โอเค น้ำแรงใช้ได้ ดีเลยนะครับ มีกระดาษเรียบร้อยเลย นะครับ ห้องสองเหมือนกัน ห้องสามเหมือนกัน โอเค ห้องสี่เหมือนกันนะครับ ถือว่าสะอาดใช้ได้เลยนะครับ โดยรวมใช้ได้ โดยรวมใช้ได้เลย ก็จริงๆตั้งแต่เข้ามารู้สึกว่า feel ที่เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่แล้วนะครับด้วยความที่แบบ จุดขายเขาอะคือมันติดอ่างเก็บน้ำหรือฝายน้ำอะไรไม่รู้ผมไม่แน่ใจนะแต่ว่ามัน ร่มรื่นอะมันมีต้นสนเป็นจุดชูโรงนะครับโอเคในบริเวณลานนะครับก็จะมี บริเวณจุดต่อพ่วงไฟนะครับแบบนี้ให้ เตรียมสายมาสัก สิบถึงยี่สิบ เมตร จริงๆไม่เกินสิบห้าเมตรก็พอละนะครับ พื้นที่ก็ประมาณนี้ นะครับ รถสำหรับคนมากางเต็นท์ก็จอดง่ายครับ ขับเข้ามาเนี่ยอย่างรถหลักก็จอดริม ตรงลานได้เลยนะครับแล้วก็รถเข็นนะครับมีจุดบริการรถเข็นอยู่นะครับ ใหญ่คันใหญ่ๆเลยนะครับเข็นขึ้นมา drop ของแล้วก็เข็นไปที่เต็นท์ได้นะครับสะดวกมาก โอเคมีอะไรอีกไหม ไม่น่าจะมีอะไรละเดี๋ยวลอง นอนคืนนี้ด้วยอยากจะรีวิวเหมือนกันว่าเต็นท์ เอ็กซ์ เท็น สี่จุดแปด ของ Naturehike เนี่ยรุ่นนี้นอนสบายไหมนะครับเพื่อนๆหลายคนอาจจะเคยใช้ละแต่นี้เป็นครั้งแรกของเราเนาะเดี๋ยวลองรีวิวให้ดูว่ากลางคืนเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็บรรยากาศกลางคืนที่นี่เป็นยังไงบ้าง แล้วก็เดี๋ยวถ่าย เก็บภาพบรรยากาศตอนเช้ามาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ โอเคงั้นก็ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะออกไปซื้อของข้างนอกนิดนึงนะครับเพราะข้างในแพงมากนะครับ แต่ถ้าเกิดใครสะดวกไหวก็จัดไปนะครับ โอเคเดี๋ยวไปซื้อของก่อนนะครับเดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศแล้วก็พรุ่งนี้ตื่นมารีวิวยามเช้าแล้วก็สรุปลานกางเต็นท์ที่นี่อีกทีหนึ่งนะครับไปก่อนเด้อ
You know I want you close. Maybe hold your hand a little while. Somehow I know you're gonna be the girl that I'll end up calling my own. We ride around in style, sleeves rolled up, glasses on. And then you make that smile and my heart starts racing when I'm with you. Ooh, you. When I'm with you. Ooh, ooh, ooh. Can't get enough of this. Being with you is like never-ending sunshine. Feels like everything stops for a while when we look into each other's eyes. How could I ever let you go now when you're looking like that? Can't get enough of this. Being with you is a never-ending sunshine.
สวัสดีครับเพื่อนๆเช้าวันที่สองของการเดินทางนะครับ ตอนนี้ตื่นมา ประมาณเจ็ดโมงครึ่งแล้วก็ทำนู่นทำนี่อ้อยอิงนะครับ ตอนนี้แปดโมงกว่าละ ข้อดีของวันนี้เลยคือเราตื่นมาวันจันทร์ใช่ไหมแล้วก็ด้วยความเป็นลานสวนสนตรงนี้นะครับ มันอยู่ติดกับคาเฟ่เนาะ เพราะฉะนั้น เราตื่นมากินกาแฟได้เลยนะครับ เปิดแต่เช้าเจ็ดโมงเจ็ดโมงกว่าเปิดละนะครับ คาเฟ่ตอนเช้าก็ร่มรื่นครับ วันนี้อากาศเย็นสบายแล้วก็แดดตอนเช้า ไม่มีนะ นี่แล้วน้ำค้างก็ ไม่ค่อยแรงด้วยนะครับ เดี๋ยวเก็บเต็นท์น่าจะสบายเลยนะครับ บรรยากาศตอนเช้าต้องบอกว่า โคตรฟินเลย โคตรฟินเลยครับเพื่อนๆ แนะนำนะครับ แนะนำเลย โอเค ให้ดูบรรยากาศตอนเช้านิดนึงนะครับ ก่อนที่จะสรุปลานนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ่ายให้ เพื่อนๆเห็นบรรยากาศนะครับว่าในลานสวนสนเป็นยังไงนะครับ ตอนเต็นท์น้อยๆ ตอนไม่มีเต็นท์นะครับ แต่ถ้าเกิดมาวันเสาร์เนี่ยก็ ทำใจนะครับนิดนึงด้วยความที่เนี่ยค่อนข้างที่จะฮิตมากๆนะครับ เมื่อคืนเอาเป็นว่าสรุปตัวเต็นท์ก่อนเนาะเพราะว่าเราบอกว่าเรามากางตัว Naturehike นะครับ เอ็กซ์ สิบแปด ครั้งแรกนะครับ สบายดีแล้วก็น่าจะอยู่กันไปยาวๆนะสรุปนะครับ เมื่อวานนี้ผมพลาดไปนิดนึงก็คือห้องน้ำเนี่ย บริเวณสวนสนเนี่ยนอกจากตรงที่เราไปตรงนั้นแล้วนะครับ เมื่อวานที่พาเพื่อนๆไปดูเนี่ย ด้านหลังติดกันเนี่ยมีอีกมีห้องน้ำอีกนะครับ ผู้ชายสี่ห้องผู้หญิงสี่ห้องนะครับ เพราะฉะนั้น ใครมากางบริเวณสวนสนทั้งหมดเนี่ย ไม่ต้องแย่งกันเลยนะครับ สบายมากๆ แล้วก็บริเวณตรงส่วนของใต้ร้านอาหารนะครับ ตรงนั้นนะครับ ที่เป็นบริเวณลาน A ลาน B อะไรแถวๆนั้นนะครับ มีห้องน้ำอีก มีจุดล้างจานอีกสองซิงค์นะครับ เพราะฉะนั้น สบายไม่ต้องแย่งกันนะครับ ค่าใช้จ่ายของลานนี้นะครับ อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ต่อคนต่อคืนนะครับ ตรงบริเวณลานป่าสนนะครับ ไม่สามารถที่จะล็อกพื้นที่ได้นะครับ ก็คือถ้าเกิดมาถึงก่อนเนี่ย มาถึงก่อนก็สามารถเลือกจุดกลางได้เลยนะครับ ตามบล็อกนะครับ สังเกตนะครับ บล็อกเขาจะมีตีเส้นไว้ให้นะครับ นี่ก็เป็นจุดบริเวณที่สามารถกางเต็นท์ได้นะครับ แล้วก็จะมีจุดต่อปลั๊กไฟปลั๊กพ่วงนะครับ อยู่ทั่วบริเวณนะครับ ก็อย่างที่บอกครับสายไฟสายแคมป์ก็ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เมตรนะครับ ประมาณนี้น่าจะกำลังดีนะครับ พื้นที่เขาใหญ่เอาเรื่องเหมือนกันนะ ผมว่าพื้นที่เขาไม่เล็กเลยนะ เนี่ยดูสิ โอ้จริงๆมุมนี้ มุมนี้สวยนะจริงๆนะเนี่ย โอ้ดี ดีเลยคุณดีเลย น่าเพราะว่าเมื่อวานเนี้ย เมื่อวานนี้ผมเห็นอยู่ว่ามีถ่ายพรีเวดดิ้งนะบริเวณจุดตรงเนี้ย โอ้ใช้ได้ โอ้เย็นสบาย อืม ตรงนี้เข้าใจว่ากางได้ อ่า กางได้ กางได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าพื้นที่ ผมไม่แน่ใจว่าอาจจะกางได้แค่ตรงริมด้านนอกหรือเปล่าเนาะ อืม แต่มีจุดต่อพ่วงไฟกางได้แน่นอนนะครับ ก็อาจจะต้องข้ามมาตรงนี้นะครับ แล้วก็เข้าห้องน้ำตรงนี้ก็คือทำเพิ่มนั่นแหละนะครับ เพื่อบริการลูกค้าเนาะ โอเค ตอนเช้าร่มรื่นครับ ตอนบ่ายก็จะมีแสงแดดรำไรประมาณนี้นะครับ โอเค ก็ห่างหายกันไปนานนะครับกับ Way to go นะครับ ก็ เดี๋ยวไงเราจะพยายามออกแคมป์บ่อยๆนะครับ แล้วก็ ถ่ายทอดเรื่องราวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่าเราจะไปร้านไหนกันต่อนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ เราพบกันใหม่คลิปหน้าครับ
Always got these expectations. No one loves me like I love myself. Don't